สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Nana มาพาทุกคนฝึกท่าที่ช่วยลดหน้าท้องนะคะ แล้วก็ยังลดเอวอีกด้วยค่ะสำหรับคนที่น้ำหนักมากนะคะ หรือไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลย สามารถเริ่มต้นฝึกตามได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เราเริ่มจากนั่งหลังตรงนะคะ ยืดขาสองข้างออกไปด้านหน้าก่อน แล้วชันเข่าขวาขึ้นมาค่ะ สอดมือไปกอดไว้ที่ใต้ข้อพับหัวเข่า หลังตรงนะคะ หายใจเข้า แล้วหายใจออกค่ะ งอเข่าขวาขึ้นมาหาหน้าอก ก้มหน้าหาเข่า ยกเท้าลอยขึ้นมานะคะ ประมาณ 90 องศา หายใจเข้าวางเท้ายืดอก หายใจออกงอเข่าขึ้นมาหาอก ก้มหน้าหาเข่าค่ะ หายใจเข้าวางเท้าลง หายใจออกเขม่าท้องยกเท้าขึ้นมางอเข่าหาอก หายใจเข้าวางเท้ายืดอก หายใจออกเขม่าท้องงอเข่าค่ะ ก้มหน้าหาเข่า หายใจเข้าวางเท้าลง หายใจออกงอเข่าขึ้น ก้มหน้าหาเข่า งอไว้ 90 องศา หายใจเข้าวางเท้า หายใจออกงอเข่าขึ้นมาหาอก ก้มหน้าลง หายใจเข้าวางเท้าลง หายใจออกงอเข่าหาอก ก้มหน้าหาเข่า วางเท้า งอเข่าขึ้น เขม่าท้อง ก้มหน้าลง วางเท้าหายใจเข้า งอเข่าขึ้นหายใจออก ลง ขึ้นอีกครั้ง วางเท้าลง สลับข้าง ยืดขาขวาเหยียดออกไปชันเข่าซ้ายขึ้น มือสองข้างกอดไว้ใต้ข้อพับเข่า หายใจเข้า หายใจออกงอเข่าซ้ายขึ้นมาหาอกก้มหน้าลง เขม่าท้องนะคะ ลง หายใจเข้าค่ะ หายใจออกงอเข่าขึ้น ยกเท้า 90 องศาหรือว่าเท่าที่เราได้ หายใจเข้าลง หายใจออกเขม่าท้องงอเข่าขึ้นมาหาอก ก้มหน้าลงไปด้วย หายใจเข้าลง หายใจออกงอเข่าขึ้น วางเท้าลง ขึ้น แขม่วท้องก้มหน้าลง วางขาลง หายใจเข้าค่ะ หายใจออกแขม่วท้องก้มหน้าหาเข่า ดึงเข่าขึ้นมา หายใจเข้าวางเท้าลง หายใจออกงอเข่าขึ้น ลง ขึ้น ลง หายใจออกแขม่วท้องงอเข่าขึ้น หายใจเข้าวางเท้ายืดอก หายใจออกแขม่วท้อง งอเข่าขึ้นมากดหน้าลง วางขาลง ยืดขาสองข้างออกไปด้านหน้า เหยียดขาตึงเท้าชิดติดกัน เอามือวางที่หลังใบหู หายใจเข้า หายใจออกบิดมาทางขวา ชันเข่าขวาขึ้นมาค่ะ เอาข้อศอกซ้ายแตะเข่า หายใจเข้าบิดกลับยืดขาขวาตึง ข้างเดิมนะคะ หายใจออกชันเข่าแล้วบิดขวา หายใจเข้าบิดกลับยืดขา หายใจออกชันเข่าขวาบิดไปด้านเดียวกับขา เอาข้อศอกซ้ายแตะค่ะ หายใจเข้าบิดกลับยืดขาตึง หายใจออกชันเข่าขวาบิดขวา ข้อศอกซ้ายแตะเข่า ทำเท่าที่เราไหว บิดเท่าที่เราตึงก็พอค่ะ หายใจเข้าบิดกลับยืดขาตึง หายใจออกชันเข่าขวาแล้วบิดตัวไปด้านเดียวกับเข่า หายใจเข้าบิดกลับยืดขา หายใจออกชันเข่าแล้วบิดทางขวา บิดกลับยืดขาให้ตึง หายใจออกชันเข่าแล้วบิด บิดได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ใครศอกแตะได้แตะ แตะไม่ได้ไม่เป็นไร หายใจเข้าบิดกลับ หายใจออกชันเข่าแล้วบิดไปด้านขวา บิดกลับตรงกลาง ชันเข่าบิดตัว หายใจเข้าบิดกลับเหยียดขาตึง หายใจออกชันเข่าขวาแล้วบิด หายใจเข้าบิดกลับ สลับข้าง หายใจออกชันเข่าซ้าย บิดไปด้านซ้ายค่ะ ข้อศอกขวาแตะ หายใจเข้าบิดกลับยืดขาตึง ข้างซ้ายนะคะ หายใจออกชันเข่าซ้ายบิดซ้าย พยายามไม่โก่งหลังยืดหลังไว้ค่ะ หายใจเข้าบิดกลับ หายใจออกชันเข่าแล้วบิดไปด้านซ้าย ศอกแตะถึงหรือไม่ถึงไม่เป็นไรทำเท่าที่ได้ บิดกลับ หายใจออกชันเข่าซ้ายบิดซ้าย เขม่าท้องด้วยค่ะ หายใจเข้าบิดกลับยืดขา หายใจออกชันเข่าซ้ายบิดไปด้านซ้ายให้ตึงเท่าที่ไหว หายใจเข้าบิดกลับ หายใจออกชันเข่าบิดซ้าย บิดกลับตรงกลางยืดขาให้ตึง ชันเข่าแล้วบิดไปให้ตึงเขม่าท้องด้วย บิดกลับเหยียดขาตึง หลังตรง หายใจออกชันเข่าบิดข้อศอกแตะเท่าที่ไหว หายใจเข้าบิดกลับยืดขา หายใจออกชันเข่าซ้ายบิดไปด้านซ้าย ขาขวาเหยียดตึงกดไว้ที่พื้นนะคะ หายใจเข้าบิดกลับ หายใจออกชันเข่าบิด บิดกลับตรงกลางเหยียดขาตึง แล้วลดมือลง ท่าต่อไปค่ะ เรานั่งเหมือนเดิม เหยียดขาตึงเท้าชิดนะคะ แล้วเอามือขวาไปกดที่พื้นด้านหลังสะโพกหันปลายนิ้วมือออก เหยียดแขนตึง เอามือซ้ายมาแตะที่หลังใบหู หายใจเข้าก่อน หายใจออกยกขาขวาค่ะ แล้วยืดแขนซ้ายไปแตะ หายใจเข้าวางขาลงมือแตะหู หายใจออกยกขาขวามือซ้ายแตะ ลง ข้างเดิมค่ะ ขึ้น แขม่วท้อง วางขามือแตะหู หายใจออกยกขาเอามือแตะ ลง ขึ้น มือซ้ายแตะ ลง หายใจออกแขม่วท้องยกขาขึ้น หายใจเข้าลง หายใจออกเกร็งท้องยกขา ลง ขึ้น ลง ขึ้น วางขาลง อีกหนึ่งครั้งค่ะ ยกขาขึ้นมือแตะ วางขาลง ลดมือซ้ายลงมากดที่พื้นด้านหลังสะโพก มือขวาแตะหลังใบหู หายใจเข้า หายใจออกเกร็งท้องยกขาซ้ายขึ้นมามือขวาแตะค่ะ วางขาลง ยกขาขึ้น ลง ขึ้น ลง หายใจออกแขม่วท้องยกขามือแตะ หายใจเข้าวางขา หายใจออกยกขายืดแขนไปแตะ วางขามือแตะหลังหู ยกขาขึ้น ลง ขึ้น ลง ยกขาขึ้น วางขามือแตะหู หายใจออกเกร็งท้องมือแตะ ลง ขึ้นอีกครั้ง วางขาลง ลดมือลง ดันตัวกลับขึ้นมานั่ง สองแขนยกขึ้นชิดหูยืดหลังขึ้นไปหายใจเข้า หายใจออกแขม่วท้องพับตัวลงไปข้างหน้า มือจับขากดตัวลงไปเท่าที่ไหว พยายามยืดหลังออกไปด้านหน้าไม่โก่งหลังนะคะ หายใจเข้าค่อยๆยกศีรษะยกแขนสองข้างขึ้นข้างบน หายใจออกยืดแขนสองข้างไปด้านหน้าแนวเดียวกับไหล่ เกร็งหน้าท้องค่อยๆวางหลังนอนราบพื้นลงไป ท่าต่อไปค่ะ กางแขนออกไปด้านข้าง ชันเข่าเท้าชิดกันตรงกลาง หายใจเข้า หายใจออกบิดเข่าสองข้างไปทางขวา บิดให้หลังตึงเอวตึง กดหัวเข่าลงไปเท่าที่เราไหว หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง หายใจออกบิดเข่าสองข้างไปซ้าย แขนกดพื้นไว้ บิดกลับตรงกลาง บิดไปด้านขวาหายใจออก หายใจเข้าบิดกลับ หายใจออกบิดไปด้านซ้าย หายใจเข้าบิดกลับ บิดขวา กลับตรงกลาง บิดไปด้านซ้าย บิดกลับ บิดขวา กดแขนกดไหล่ไว้ค่ะ กลับตรงกลาง บิดไปด้านซ้าย กดหัวเข่าลงไปหาพื้นเท่าที่ไหวเลย บิดกลับหายใจเข้าอีก2ครั้งค่ะ บิดขวาหายใจออก กลับตรงกลาง บิดไปด้านซ้าย หายใจเข้าบิดกลับ แล้วหายใจออกวางขาสองข้างลงไปที่พื้น แยกขากว้างกว่าสะโพกเล็กน้อยหงายฝ่ามือข้างลำตัว นอนคอตรงหลับตาเบาหายใจเข้าออกลึก คลิปนี้จบเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ